สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะก๊อฟ MADMAN FISHING นะครับผมวันนี้ก็ พามา ตกกระสูบ <laughs> ครับหมายเดิมวันนั้น แต่วันนี้จะลองเป็นแบบหัวจิ๊กดูหัวจิ๊กน้อยๆอย่างเงี้ย ใส่ หนอนยางตัวเล็กๆนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับผมวันนี้ จะได้สักกี่ตัว โอเคครับ พร้อมแล้ว เตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดู วันนี้จะได้หรือเปล่า ต้องตีไกลนะครับผม อุ้ยโดนครับผมโอ เคครับ โดนนะมีตัวอยู่นะนี่ โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะเอาไป สับไปเห็ดนะครับผม โอเคผ่านนะครับ อ้าวโอ้โหตกสัตว์เลยครับ ให้มันกินดีขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แต้มที่สองนะครับโอ้โห ตกปั๊บ กระตุกปุ๊บเอาเลย วันนี้จะเป็นยังไง เหมือนจะเดือด เฮ้ยโอ้โดนโอ้ยหลุด ต่อไม้เลยครับ สามไม้สามตัวเลย นี่เฮ้ยดูครับอยู่ครับอยู่หลุดอีกแล้ว ครับสี่ไม้สี่ตัวครับ สี่ไม้สี่ตัวครับ ห้าไม้ ไม้ที่ห้าไม่กัดครับ โดนครับ โดน ต้องรีบเอาขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดก่อน ไม้ที่หกครับ ไม้ที่เจ็ดครับ เฮ้ย หลุดครับ โฉบอยู่นะครับแต่ไม่โดน มัน ไม่โดนเหยื่อ ก็เจอมาครับ เฮ้ยเรียบร้อยครับ <laughs> เยอะไหม โคตรเยอะครับ เจอ โดนครับ โอ้ บุฟเฟ่ เจอครับเจอครับ มีเยอะนะครับโคตรเยอะ ไม้ที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับช่างมัน <laughs> ก็เวลา เนี่ยน้ำมันล้นลงไปนะครับไปปากท่อฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมีอีกบ่อหนึ่ง โอ้ย ปลาขึ้นมาเพียบครับ อันนี้ก็เล่นแถวนี้ก่อนเดี๋ยวรอน้ำมันมาเยอะๆเดี๋ยว อุ๊ยโดนครับ <laughs> ได้กี่ตัวแล้วลืมหมดแล้ว สนุกดีครับผมเล่นนี้ เจอเจอเจอ ริมฝั่งแถวนี้น่าจะไม่ค่อยมีนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ๋อ น่าจะเป็นเขียดตะปาด เดี๋ยวตีตรงโล่งๆนี่เดี๋ยวลองเข้าไปตีในป่า น่าจะมีตัวใหญ่ๆให้เล่น โดน ธรรมดาที่ไหน โดนครับโดน ถ้ามีใหญ่ๆกว่านี้สู้แบบน่าจะมันเนาะ อันนี้ก็เน้นกัดมันไปก่อน ใครมาลุยอะไรเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวมาลอง แถบป่านี้ เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับมัน จะโดนไหม หยอดใกล้ๆตรงนี้ก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีครับ มีนะครับผม ยกยกยก มีตามนะครับ หยอดลงกลางครับ อุ้ย หลุดครับ ยกยก เสียดายครับ ไปแล้วหลุด แต่ น้ำร้อนจัง มีเวลาพักเดียวนะครับ ต้องใช้ให้คุ้ม เอาผักสโหน่ไป ผัดจิ้ม น้ำพริก แคส ยกยก ตีใกล้ๆต้องตีไกล ทำไมอยู่ลึกจังอะ หยอดเข้าไปนะครับลง ตาม โดนครับ ต้องเจอก็ไม่เจอไม่กิน ไม่เจอไม่กินด้วย ผิวน้ำก็ได้ครับ ไม่ต้องเอาลงลึก นั่นนั่นนั่น โดนอู้หลุด อ๋อผิวน้ำก็กัดครับ อ๋อผมได้รู้ความจริงบางอย่างแล้ว เนี่ยวิ่งเต็มเลยครับ โหวิ่งมาดูเหยื่อเต็มเลยอะ นี่ครับ โอ้ยมันติดอะไรเนี่ย หัวจิ๊กครับไม่ธรรมดา โชบโชบโชบ อยู่ดิ อยู่ไหม ไม่ หนีไปไหนวะ อุ้ย โฉบอีกแล้ว โหขนาดต่อหน้าเลยนะ ก็โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ1ทริป1ชั่วโมง ได้กี่ตัวไม่รู้เนี่ย ได้กี่ตัวไม่รู้ไม่ได้นับนะครับ แต่ก็พอน่าจะพอทอด ได้ถ้วยหนึ่งแหละ ปลาเห็ดนะครับ นี่ครับหมาย ก็ใครสนใจก็ลองทักมาได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆน้าๆนักตกปลาใกล้ๆบ้านนะครับ มีพอมีหมายให้เล่นครับโอเควันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่